ตบมือให้กับผู้ฝึกซ้อมด้วยครับ
ขอบพระคุณท่านผู้กล่าวต้อนรับในนามของจังหวัดชลบุรีนะคะขอเสียงปรบมือกับท่านรองนิติวิวัฒน์วานิช
ราชดำรัสในพิธีเปิดงาน โดยทรงกล่าวถึงปัญหาเรื่องช่างฝี
น่าภาคภูมิใจ คำหนึ่งที่ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวถึงก็คือว่า ธานีเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สุราษฎร์ธานีก็เป็นภาคใต้นะครับ เมื่อชนะในระดับประเทศ เราจะส่งไปแข่งขันที่อาเซียน ในระดับอาเซียนเราก็ยกระดับโลจิสติกส์ นะฮะด้านการบริการ ในเรื่องโรงแรมอาหารนะครับ
Bring that ass back like a boom, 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 boom.
ได้จัดการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติ อย่างต่อเนื่องตลอดมา ยี่สิบเก้า World Skills Thailand สองพันยี่สิบสอง ในวันนี้ ซึ่ง ในครั้งนี้จะเป็นการสร้างแรงกระตุ้นให้กำลังแรงงานไทยเกิดความตื่นตัวสนใจ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ผู้สนับสนุนค่ะ ท่านถัดไปค่ะ
ให้ได้มาตรฐานที่กำหนด และก็ทัดเทียมกับมาตรฐานสากลนะคะ จะนำไปใช้ในการประกอบอาชีพของตัวเองต่อไป หรือจะนำไปใช้ในการ
กิมมิคของเรานะคะก็จะแตกต่างนะเมื่อเมื่อกี้เมื่อสักครู่ตรงส่วนกลาง
และการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบเก้า ระดับภาคกลุ่มจังหวัดภาค ขอเสียง
ให้เบอร์โทรกันเลยครับ ให้เบอร์โทร
จริงควบคุมได้หมดเลยในเทคนิค แต่ว่าจุดประเด็นสำคัญเราจะ
ครับครับ